ครับสวัสดีครับสมาชิกช่องที่สอนนอนวัดสุภูสุคนเนาะครับผม เอามาคือเก่านะครับบอกบุญคือเก่าแล้วครับเมื่อนี้ วันนี้ก็จะเป็นวันรับโชคใหญ่นะครับคุณประวัติแสงเพชรคุณสุวรรณีนะครับผมประสมศรี ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม ครับที่สอนมาแต่เช้าแน่นะครับผมคุณสมบูรณ์เกตงามนะครับคุณอไทยนะครับผม ครับเมื่อคืนนี้นะครับผมรวยรายวันนะครับ เข้าสามรอบนะครับสำหรับฮานอยนะครับผม ครับผู้ใดกด ไอ ดี ไลน์ไปไปครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเบิ่ง ไอ ดี ไลน์คือเก่านะครับผม ครับฝันหวานนะครับก็จะมาแจ้งข่าวฝันหวานนะครับมาบอกบุญแต่เช้าสักหน่อยนะครับผม ครับหรือใครอยากจะร่วมจองกฐินนะครับโชคเมื่อคืนนี้อยากจะร่วมเปิดบุญ แล้วรับโชคใหญ่ในวันนี้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้รัฐบาลให้เป็นโตนะครับผม วันที่สอนโอนร่วมคุณประวัติแสงเพชรครับผม ครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับผม เมื่อคืนนี้นะครับ ให้สู้จากน้อยหน่อยด้วยครับเด้อ เมื่อคืนนี้ครับท่านพระอาจารย์ให้ห้าสองหนึ่งเก้าเจ็ด สี่สามนะครับผมแต่แถวบนก็จะ มีเก้าสี่นะครับเมื่อคืนนี้ครับดูดูนะครับฮานอยนะครับผมอันนี้ฮานอยเมื่อคืนนี้ครับผม ฮานอยเมื่อคืนนี้นะครับ รอบแรกก็จะแตกหนึ่งสองนะครับผมพิเศษ รอบที่สองเก้าสี่นะครับ ปกตินะครับผม รอบที่สามนะครับผม ห้าสองทั้งสองหนึ่งเลยนะครับแตกบนล่างนะครับผม ครับแล้วผู้ใดอยาก จะได้แม่นครับผมสำหรับ เฉลยนะครับผม เฉลยน้ำ น้ำสามแก้วนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะบอกบุญก่อนนะครับผมขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี วัดใหม่ชัยชนะ วันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่บริจาคผ่านหมายเลขบัญชีนะครับผม ธนาคารกรุงไทย สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด แปด นะครับธนาคารกรุงเทพ สาม สี่ หก สี่แปด สี่แปดเจ็ดนะครับผม สี่แปดเจ็ด เก้าสามห้าสองนะครับผม กองละ หนึ่งพัน บาทก็เห็นศิษยานุศิษย์นะครับผมเพิ่นโชคดีเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ร่วมทำบุญมา หลายกองแล้วครับผมครับก็อนุโมทนาบุญนะครับผมสำหรับนะครับ น้ำสามแก้วนี่นะครับผมว่าต้องตียากครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับที่สอนไลฟ์สด เสร็จนะครับ กระซิบกับผมสีส่งให้เป็นโตนะครับเด้อ ผู้ใดร่วมทำบุญแล้วก็ส่งผ่านทางไอดีไลน์ หรือบ่มีก็ยกมือสาธุนะครับเข้าไปในหันทางแอดไลน์เพิ่น กะสิส่งให้เนาะครับผม สำหรับรัฐบาลนะครับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับต้องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ไม่ต้องตียากเนาะครับผมมาแต่เช้าเนี่ยครับ เอานะครับใครที่ ยังไม่แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับผม เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดจบ ที่สอนที่ไปส่งให้ครับผม แอดไลน์ได้ด้วยครับเด้อผู้ใดเข้ามาทีหลังให้แอดไลน์หรือส่งสลิปนะครับเพื่อจะ ให้ท่านพระอาจารย์นะครับที่สอนจะจดรายชื่อ ที่ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ให้ได้ท่านได้แผ่เมตตานะครับทุกวันนะครับผม ที่ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญผ่านทาง ไอ ดี ไลน์นะครับผมก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ผ่านทางเป็นเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับผม เบอร์แรกก็จะเป็น ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ห้า นะครับ เบอร์ที่สองก็จะดอกจัน ศูนย์ หก ห้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า เจ็ด สอง นะครับผม เบอร์ที่สามก็จะเป็น ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สาม สี่ สอง ก็จะเป็นเบอร์ของทิศสอนนะครับ นี่นะครับอันนี้ปวดหัวครับผมเดี๋ยวทิศสอนจะส่งให้เป็นทัวร์ได้สองหนึ่งห้าบาทครับครับผม เมื่อเมื่อคืนนี้เข้านะครับผม ครับกดติดตามไว้นะครับโชครายวันที่สอนจะส่งให้ให้เขาครับผม วันนี้ครับเอาโชครัฐบาลแล้วก็เอาลาวอีกนะครับผม ที่สอนก็จะส่งให้เหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนี้แตกเลยนะครับผม รอบแรกก็จะเป็นหนึ่งสองครับพิเศษรอบที่สองจะเก้าสี่นะครับ รอบที่สามนะครับแตกบนแตกล่างนะครับห้าสองแล้วก็สองหนึ่งนะครับผมห้าสองบนสองหนึ่งล่างนะครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามากดติดตามนะครับทางช่อง YouTube ที่สอนนะครับ ที่สอนก็จะเป็นสะพานบุญเป็นสายบุญให้นะครับผมครับให้แอดไลน์ไว้เลยนะครับผมแอดไลน์ได้นะครับได้สำหรับรัฐบาลมือนี้นะครับผม หรือใครเข้ามาดูย้อนหลังนะครับ เอานะครับเอาแอดไลน์สามเบอร์เลยครับเดี๋ยวที่สอนนะครับจบไลฟ์สด ก็จะส่งให้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับผม ราตรีซื้อหน่อยเดียวครับผมอนุโมทนาบุญนะครับ ส่งสลิปนะครับเข้าสามเบอร์นี้เลยนะครับผม ใครที่ไลน์ที่สอนหายนะครับโทรศัพท์เครื่องเก่าพังแล้วนะครับผมซื้อไม่ครับผม ซื้อไม่แล้วก็แอดไปไม่ด้วยครับเด้อ ครับผม จะบอกบุญต่อไปนะครับที่สอนก็อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับผม ก็จะผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ นี่ครับสำหรับใครที่ชอบโชคนะครับผม อันนี้ที่สอนบอกบุญก่อนนะครับผม เดี๋ยวที่สอนบอกบุญแล้วจะตอบนะครับผม ถ้าไม่เห็นฝันหวานก็คือส่งทางไลน์นะครับผม ทางไลน์นะครับถ้าไม่เห็นฝันหวานนะครับแจ้งข่าวก่อนนะครับผม ส่งสลิปเลยนะครับก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับไม่มีก็ยกมือสาธุนะครับไม่เป็นไรนะครับส่งให้เหมือนเดิมนะครับผม ครับแต่ว่าอยากจะให้เปิดบุญนะครับเพราะว่าเราก็จะได้รับบุญทุกวันนะครับผม สลิปรายชื่อนะครับ ที่ส่งมานะครับที่สอนก็จะจดให้ท่านพระอาจารย์นะครับแผ่เมตตา ให้ทุกวันเลยนะครับผมสำหรับรายชื่อนะครับศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านถึงได้โชคดีนะครับผมครับดูครับเมื่อคืนนี้นะครับผมได้ทุนก่อน หวยรัฐบาลนะครับ โอ้ยออกคักออกแน่ครับเบิ่งเด้อครับเด้อ ลาวยิ่งหนักกว่านี้นะครับลาวแตกสามตัวเลยนะครับผม อันนี้น้ำสามแก้วนะครับเอานะครับจะพาขอพรก่อนนะครับพอพอหลวงปู่ เอา ไอ ดี ไลน์ครับแคปหน้าจอนะครับเด้อแคปเอา ไอ ดี ไลน์นะครับผมส่งไปเลยนะครับส่งไปเลย เดี๋ยวจบไลฟ์สดที่สอนจะ บ่ต้องแปลนะครับน้ำสามแก้ว เอาเป็นตูเลยเด้อครับเด้อเอาเป็นตูเลย บ่แห้งบ่ได้ครับเจ้าหน้าที่สิได้ยิน จะส่งให้เป็นตัวนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ครับเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับแล้วก็เลขไม่อั้นด้วยนะครับผม นี่นะครับแคปหน้าจอนะครับเข้าสามเบอร์เลยนะครับสำหรับ เบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับผม สำหรับเราได้ รับโชครัฐบาลแล้วก็เอาลาวต่อเลยนะครับเอาลาวเอาฮานอยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมครับที่สอนก็จะพานะครับเปิดบุญนะครับผม ขอพรนะครับเอาเด้อหลวงปู่นะครับผม ดวงจิตดวงธรรมที่สิงสถิตณวัดใหม่ชัยชนะนะครับเทวดาเจ้าที่เจ้าภูมิ ทุกรูปทุกองค์นะครับหรือดวงจิตดวงธรรมของหลวงปู่พระมหาบุญทันบุญยทัตโตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นวันรับโชคใหญ่นะครับผม กับทาง เอฟ ซี ทิศสอนนะครับผมทาง เอฟ ซี แม่น้องเมย์ หรือศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์ทุกคนทุกท่านนะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ก็ให้เข้าไปทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับผม บอกไว้ด้วยครับเด้อผู้ใดอยากสูบนะครับ ต่อไปนะครับที่สอนก็อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับผม ผู้ใดเข้าเร็วนะครับผม ไอ ดี ไลน์ ก็จะเข้าได้นะครับผมถ้าเต็มแล้วก็หมดสิทธิ์เลยนะครับ มีอยู่สามกลุ่มนะครับผม ถ้าเต็มแล้วก็คือหมดสิทธิ์ด้วยครับเด้อเอาแค่เต็มนะครับผม สามเบอร์นี้เลยนะครับ เอาแค่เต็มกลุ่มนะครับ แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับผม แอดไลน์แล้วก็ส่งสลิปเลยนะครับผม ไม่มีก็ยกมือสาธุนะครับไม่เป็นไรนะครับทางทิศสอนนอนวัด แล้วก็ทางแม่น้องเมย์นะครับก็จะส่งให้เหมือนเดิมนะครับผม ครับหรือใครอยากจะร่วม เป็นเจ้าภาพกฐิน ก็สามารถนะครับโอนผ่านหมายเลขบัญชีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีนะครับใครที่อยากจะร่วมบุญ กฐินนะครับกองละ หนึ่งพัน บาทเอาแคปหน้าจอนะครับ ที่สอนก็จะเอาแค่เต็มกลุ่มแค่นั้นนะครับผมผู้ใดเข้ามาที่หลังอาจจะเข้าบ่ได้เลยครับเด้อ เอาแค่เต็มกลุ่มนะครับมีแค่สามกลุ่มนะครับผม ครับแอดไลน์แล้วก็ส่งสลิปนะครับหรือไม่มีก็ยกมือสาธุนะครับไปเลยนะครับผม เอาแค่เต็มกลุ่มนะครับไลฟ์สดบอกแต่เช้าหน่อยครับเดี๋ยวจบไลฟ์สด ที่สอนก็จะ ส่งตัวเลขให้นะครับผม เอานะครับพาขอพรก่อนนะครับ ขอพรภูมิเจ้าที่เทวดานะครับที่สิงสถิตณวัดใหม่ชัยชนะดวงจิตดวงธรรม ของหลวงปู่พระเถรานุเถระ ที่ประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งนะครับที่วัดใหม่ชัยชนะ วันนี้ก็จะเป็นวันรับโชคใหญ่นะครับหรือรับโชครายวัน ก็ขอให้หลวงปู่ทุกรูปทุกองค์นะครับ เหยียบตัวเลขไปด้วยครับเด้อ ให้เข่าเด้อมือนี้ ให้ได้ทางสมาชิก เอฟ ซี นะครับหรือศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่าน จะได้มีปัจจัยนะครับ ใช้จ่ายในครอบครัวนะครับผมหรือทำบุญ นะครับเด้อหลวงปู่เด้อสาธุครับผม เอานะครับพาขอพรแต่เช้าเลยนะครับสำหรับ ใครจะเสี่ยงโชควันนี้นะครับผมครับเขามาเบิ่งช่องที่สอนกะ สิเป็นช่องบุญนะครับผม ส่งทาง ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็นสายบุญเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับผู้ที่กดติดตามนะครับผม ครับผมโอนไปแล้ว หนึ่งพัน ครับสาธุนะครับผมครับแอดไลน์นะครับแอดไลน์เข้าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวจบไลฟ์สดนะครับที่สอนก็จะ ส่งตัวเลข แนวทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ให้เลยนะครับ พาขอพร พระเถรานุเถระก่อนนะครับผม เอาครับขอพรเอาเด้อครับเด้อขอพรจะเศร้านะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาทางของท่านพระอาจารย์นะครับเป็นสีใดเสี่ยงโชค โชคใหญ่ในวันนี้นะครับหรือโชครายวันนะครับไม่ว่าฮานอยและลาวนะครับสำหรับ ฮานอยลาวนะครับเข้าเป็นเดือนแล้วนะครับผม แตกทุกวันนะครับ ครับผู้ใดเข้าไลน์นะครับผมเข้าไปเลยครับเออทาง ไอ ดี ไลน์นะครับ เอาแค่เต็มนะครับผมมีอยู่สามกลุ่มนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เอาแค่เต็มสามเบอร์นี้พอนะครับ เดี๋ยวนะครับไม่จับ เอาแคปหน้าจอนะครับ เข้าไปเลยนะครับผม อันนี้บอกบุญแต่เช้านะครับ ครับเข้าไปเลยนะครับผมเข้า ไอ ดี ไลน์ครับที่สอนก็จะจะบอกบุญนะครับ ท่านที่อยากจะมี มีเงินใส่นะครับผม เข้าไปเลยครับต่อไปนะครับบางทีท่านพระอาจารย์ ไปบำเพ็ญที่เขาแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ที่สอนก็จะขอบารมีท่านนะครับผ่านส่งทาง ไอ ดี ไลน์นะครับไม่ว่า แนวทางหรือ ตัวเลขนำโชคนะครับแต่ละวันนะครับผมที่สอนก็จะขอท่านขอบารมี ถ้าท่านได้เข้าถ้ำหรือขึ้นเขาบำเพ็ญแล้วก็จะลำบากหน่อยนะครับผมก็ต้องตามทาง ไอ ดี ไลน์นะครับ เอาครับเป็น เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับผม สามเบอร์นี้เลยครับเอาแค่เต็มสามเบอร์นี้นะครับถ้ามาทีหลังก็อาจจะเข้าไม่ได้นะครับผม รัฐบาลไม่แน่ก็จะส่งเลยนะครับสำหรับรัฐบาลนะครับ ก็จะเป็นปริศนาในวันนี้นะครับเป็นตัวเลยนะครับผมน้ำสามแก้วนะครับผม จะส่งให้เป็นตัวหลังจากจบไลฟ์สดนะครับก็จะทยอยส่งเลยนะครับผมไปซื้อแต่เสาเลยนะครับเด้อ เมื่อคืนนี้ได้ทุนแล้วนะครับผมได้ทั้งทุนทั้งกำไรแล้วนะครับครับนี่ครับสำหรับใครที่ร่วมบริจาคซื้อตัวหนอนนะครับ ทางช่างก็กำลังจะปูนะครับผม ตารางเม็ดละสองร้อยนะครับใครโชคนะครับหรือจะจองกฐินกองละ หนึ่งพัน บาท อันนี้นะครับขอ บุญบารมีนะครับของท่านพระอาจารย์หรือ ดวงจิตดวงธรรมของหลวงปู่นะครับสำหรับญาติธรรม ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ก็ขอ ให้เขาได้รับกลับเป็นบุญทันตานะครับ ครับพุทธมณฑลเอ้ยมื้อนี้เหยียบเลขไว้เด้อครับมื้อนี้ เอานะครับมาบอกบุญแต่เช้านะครับ เดี๋ยวที่สอนกลับไปจบจากไลฟ์สด ก็จะส่งให้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ช่วงเย็นก็จะมี แนวทางนะครับตัวเลข โชครายวันนะครับวันนี้ก็จะมีลาวด้วยนะครับผมเอารัฐบาลไปแล้วก็เอาน้อยเอาลาวนะครับผม ครับผมส่งสลิปเลยนะครับเข้า ไอ ดี ไลน์นะครับเอาแค่เต็มกลุ่มนะครับผม ผู้ใดเข้ามาที่หลังอาจจะเข้าบ่ได้เลยครับเด้อกลุ่มนะครับผมฝ้าวเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ที่สอนนะครับซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วครับผม พอส่งได้อยู่ครับผม อันนี้สามเบอร์นี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับเมื่อคืนนี้ครับแตกสามรอบนะครับผม อันนี้เมื่อคืนนี้ที่สอนส่งให้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับดูนะครับผมสำหรับฮานอยเมื่อคืนนี้นะครับ ห้าสองสองหนึ่งแล้วก็เก้าสี่นะครับแตกทั้งสามสามรอบนะครับทางศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านก็น่าจะโชคดี กันทุกคนนะครับเดี๋ยวขอพรนะครับหลวงปู่แล้วนะครับที่สอนก็จะ ไปส่งตัวเลขให้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่พระมหาบุญทันบุญยทัตโตนะครับหลวงปู่เอ้ยมือนี้นะครับ เป็นวันเสี่ยงโชคของรัฐบาลไทยฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ก็ขอให้ศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่าน ที่เขาได้ร่วมอนุโมทนาบุญ หรือยกมือสาธุนะครับหลวงปู่ ก็ขอให้เขาโชคดีกันสุผู้สุคนเด้อ สาธุสาธุสาธุครับผมครับพา ขอพรก่อนนะครับผม เอานะครับใครที่ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับก็ให้ส่งสลิปนะครับเข้าทาง ไอ ดี ไลน์เลยนะครับผม เดี๋ยวทิศสอนก็จะ ไม่ได้แจ้งอีกนะครับสำหรับใครที่ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วนะครับผม ก็จะส่งให้เป็นตัวเลยนะครับ สามเบอร์นี้เลยนะครับ add ไลน์เลยนะครับเด้อ add ไลน์เลยเด้อคุณ คุณหนูเวครับผม add ไลน์เข้าไปครับผม คุณหานนะครับ add ไลน์สามเบอร์นี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะครับผม add ไลน์เข้าไปเลยนะครับสามเบอร์เลยนะครับ ครับหรือใครร่วมทำบุญแล้วก็ส่งสลิปนะครับเข้าสามเบอร์นี้เลยนะครับ ใครอยากจะเปิดบุญเปิดโชค รับโชคนะครับเราก็ต้องเปิดบุญก่อนนะครับ จะร่วมทำบุญก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับไม่ว่านะครับผม ทางที่สอนนอนวัดก็จะเป็นสะพานบุญเป็นสายบุญบอกบุญอย่างนี้ทุกวันนะครับถ้าได้ไลฟ์สดนะครับผม เข้าทาง คุณ ทองอินนะครับให้ร้านเฮ็ดไห้นะครับเด้อ เปิดโทรศัพท์แล้วก็เข้าหน้าหลักนะครับผมเข้าหน้าหลักแล้วก็ อยู่ขวามือนะครับเป็นรูปค้นครับผมกดเข้าไปโหลดครับ ครับสวัสดีครับคุณอนุนะครับผมครับมาบอกบุญแต่เช้านะครับคุณอนุ น่าจะโชคดีนะครับคุณอนุเมื่อคืนนี้นะครับผม ไม่รู้โชคกี่รอบนะครับ คุณ วรวรรณนะครับร่วมอนุโมทนาบุญสามร้อยบาทครับผมส่งสลิปเลยนะครับผม เอานะครับรัฐบาลจะส่งให้วันนี้เลยนะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ครับเดี๋ยวที่สอนจะไปขอความเมตตานะครับจากท่านพระอาจารย์นะครับ ไม่รู้ว่าท่านจะ ฝันหวานหรือไม่ฝันหวานก็ยังไม่รู้นะครับผมถ้าไม่ฝันหวานก็ให้เข้า ไอ ดี ไลน์นะครับที่สอนก็จะส่งให้เป็นตัวเลยนะครับ มื้อนี้ส่งแต่เช้าเลยครับผมจบไลฟ์สดแล้วที่สอนจะไปส่งเลยนะครับ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาไม่มีก็ยกมือสาธุนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ส่งให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับศิษยานุศิษย์ ของท่านพระอาจารย์ทุกคนทุกท่านหรือ เอฟ ซี ที่สอนนอนวัด หรือ เอฟ ซี ช่องแม่น้องเมย์นะครับผม แอดไลน์สามเบอร์นี้เลยนะครับผมแอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เบอร์ที่สอนก็จะอยู่ท้ายสุดนะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สาม สี่ สองนะครับ ครับบางทีไลน์ก็จะหายนะครับให้ ให้ส่งสติกเกอร์เข้ามาใหม่ด้วยครับเด้อเพราะว่าโทรศัพท์ที่สอนพังเนาะครับผม เอานะครับศาลาหลังที่สองนะครับที่สอนก็จะพา ขอพรหลวงปู่นะครับพระเถรานุเถระนะครับ นะครับปิดประตูไว้นะครับผม ครับอาจจะ ใช้เวลาไม่นานนะครับผมเดี๋ยวจะส่งตัวเลขแล้วนะครับผมเบาแห้งบ่ได้นะครับผม วันนี้จะเฉลยนะครับน้ำสามแก้วนะครับ ส่งให้เป็นตัวนะครับสำหรับรัฐบาลมื้อนี้ ครับผมครับสาธุนะครับผมที่สอนก็จะเป็นสะพานบุญเหมือนเดิมนะครับผู้ใดแอดไลน์มาเป็นให้ลูกให้หลานแอดให้นะครับเด้อ เอาแค่เต็มนะครับสามกลุ่มนี้ก็พอแล้วนะครับผม เอาแค่เต็มนะครับเด้อผู้ใดเข้าที่หลังอาจจะเข้าบ่ได้ดีครับเฝ้าเข้าเนาะครับผม หรือใครดูย้อนหลังนะครับก็ให้เข้า ไอ ดี ไลน์เลยนะครับผม เดี๋ยวที่สอนจบจากไลฟ์สดก็จะส่งให้ทันทีเลยนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับตอนเย็นก็จะเป็นฮานอยแล้วก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับเอาโชค รัฐบาลแล้วก็ต่อด้วย ฮานอยแล้วก็ลาวนะครับเมื่อคืนนี้นะครับแตกสามรอบนะครับสำหรับ ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชค รายวันนะครับ ครับเขา ไอ ดี ไลน์ไปเนาะทาง เอฟ ซี เนาะครับผม เข้า ไอ ดี ไลน์ไว้เลยนะครับผม เข้าไปดีไลน์แล้วก็ส่งสลิปไปเลยนะครับไม่มีก็ยกมือสาธุไปทาง ไอ ดี ไลน์นะครับ ทางแอดมินนะครับก็จะส่งให้นะครับผม ครับคุณมนทาวังอาจนะครับส่งสลิปนะครับเข้าทาง ไอ ดี ไลน์เลยนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็แตกนะครับสำหรับรัฐบาลท่านพระอาจารย์วันนิมิตดีมากนะครับ ที่สอนไปขอให้เพิ่นเขียนให้เป็นตัวแล้วครับเมื่อนี้เพิ่นอยาก จ่ายค่าที่มันแล้วนะครับผม ส่งให้เป็นตัวเลยนะครับ เจ็ดหนึ่งสอง อ๋อพี่อ้อยได้กี่รอบพี่อ้อยเมื่อคืนนี้ คุณศรีประภานะครับครับแอดไลน์ไปเลยนะครับผม เอานะครับขอพรหลวงปู่ทุกรูปทุกองค์แล้วนะครับผม ก็ขอให้ทางสมาชิก เอฟ ซี ศิษยานุศิษย์ ของท่านพระอาจารย์ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีเฮงเฮงรวยรวย ปังปังนะครับผมครับบอกบุญ แต่เสาจังน้อยนะครับผม เดี๋ยวสิไปส่งตัวเลขนะครับด้วยแนวทางของรัฐบาลให้นะครับ อนุโมทนาบุญห้าร้อย โอ้สาธุพี่อ้อยได้สามรอบแล้วครับผม เอากระสอบใส่เอาเด้อพี่อ้อยเงิน เอาครับพุ่นนะครับผม อันนี้ครับแจ้งข่าวสักหน่อยนะครับผมท่านพระอาจารย์นะครับ ท่านก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผม ท่านบอกให้ที่สอนไลฟ์สดบอกฝันหวานนะครับแจ้งข่าวนะครับ ใครอยากจะได้เป็นตัวนะครับให้เข้า ไอ ดี ไลน์เลยนะครับผม ท่านก็อาจจะไม่ได้ฝันหวานนะครับ เดี๋ยวที่สอนก็จะขอจบไลฟ์สดนะครับผม ให้ทาง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับงานกฐินนะครับ ใครที่โชคดีในวันนี้นะครับผมหรือโชคดีรายวัน อยากจะร่วม อนุโมทนาบุญนะครับก็สามารถนะครับผมเลขบัญชีก็อยู่ข้างล่างนะครับผม น้ำท่วมครับผมแอดไลน์อย่างเดียวนะครับด้วยแอดไลน์แล้วก็ส่งสลิปนะครับผมเอาที่สอนจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะก็จะขอจบไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวส่งประทันนะครับผม เดี๋ยวทั้ง เอฟ ซี ก็สีได้อีกแล้วครับผม เอาให้ชัดเลย เข้าไปนะครับทาง ไอ ดี ไลน์อย่างเดียวนะครับผม นะครับแคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวที่สอนก็จะขอจบไลฟ์สด ไว้เพียงเท่านี้นะครับผู้ที่ดูย้อนหลังนะครับผมก็ให้ add ไลน์เลยนะครับผม add ไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ใครเข้าเร็วนะครับ ได้เร็วแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเอาแค่สามกลุ่มเต็มแล้วก็คือเขาบ่ได้นะครับเด้อที่สอนเอาเท่านั้นนะครับต่อไปอาจจะบ่ได้ไล่สดครับโดนๆกับสิไล่ที่หนึ่งนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่สอนก็จะ ขอพรหลวงปู่หลวงตาหรือพระเกจิ ดวงจิตดวงธรรมทุกรูปทุกองค์นะครับก็ขอให้ทางสมาชิก เอฟ ซี ที่สอนนอนวัดทางช่องแม่น้องเมย์หรือศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่าน ให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับถือรัฐบาลมือนี้สู้ผู้สู้คนนะครับเด้อ สวัสดีครับ